นะสวัสดีครับน้องครับ มาเจอกันนะครับเช้าวันจันทร์เก้าโมงกว่าๆตลาดปกตินะครับวันนี้ ก็น้องๆใน ที่ติดตามพี่อัยอยู่ในช่อง YouTube นะครับก็ มีคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากจะให้พี่อัยวิเคราะห์ออเดอร์ด้วยด้วยการอธิบายออเดอร์นะครับวิเคราะห์ด้วยด้วยเสียงนะครับก็เลยหาโอกาสมา พูดคุยกันนะนะครับนานๆครั้งนะครับ พี่อัยเข้าออเดอร์ไปแล้วหลายออเดอร์อยู่นะครับเช้าวันนี้นะครับปิดบวกอยู่ร้อยกว่าเหรียญเดี๋ยวจะเข้าอีกแค่ออเดอร์เดียวนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับน้องๆที่ติดตามพี่อัยอยู่ที่สอบถามกันเข้ามานะครับหลังไมค์เรื่องของการเทรดสดใน ซีซั่นถัดไปนะครับเทรดสดในซีซั่นถัดไปก็ จะเป็นซีซั่นที่สิบแปดแล้วนะครับในระยะเวลาสามปี นะครับในระยะเวลาสามปีเป็นซีซั่นที่ สิบแปดนะครับแล้วก็หลายๆคนไม่เข้าใจนะครับว่าในเทรดสดพี่อัยสอนในเรื่องอะไรบ้างนะครับใน เทคนิคไหนนะครับต้องอธิบายแบบนี้ว่าในการเทรดสดนะครับพี่อัยจะวิเคราะห์การเข้าออเดอร์นะครับวิเคราะห์เรื่องของการ คัดแนวตีแนววิเคราะห์ในเรื่องของตลาดณสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเปิดกราฟมาเจอจริงๆนะครับ การ การอธิบายออเดอร์นะครับต้องยอมรับตรงนี้ว่าอาจจะไม่ละเอียดเท่านะครับนักเรียนที่เรียนอยู่ใน ในคอร์สเรียนปกติของพี่อัยนะครับเนื่องด้วยเนื่องด้วยข้อจำกัดของ ของความหลากหลายของคนที่เข้ามาร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนของพี่อัยเองแล้วก็ เพื่อนนักเทรดนะครับบางคนเขาไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นนักเรียนนะครับแต่ว่าอยากจะเข้ามาร่วมนะครับเพื่อที่จะ วิเคราะห์ออเดอร์ด้วยกันนะครับเป็นเพื่อนนักเทรดก็ เพราะฉะนั้นมันมันมันจะอธิบายมันก็จะได้ไม่ละเอียดเท่าอย่างที่พี่อัยอธิบายไปนะครับมันมีข้อจำกัดตรงนี้นะครับ แต่ว่าน้องๆสิ่งที่น้องๆจะได้เห็นนะครับได้เห็นก็คือ ได้เห็นเรื่องของการ พิจารณานะครับเรื่องของของตลาดว่าตลาดแบบไหนเราควรจะ เข้าได้ยังไง นะครับวิเคราะห์ยังไงนะครับแพ้แบบไหนชนะแบบไหนเราได้เห็นกันสดๆนะครับมัน มันจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับน้องๆที่บางครั้งเรียนรู้ จากทฤษฎีนะครับแต่ว่าไม่ได้มาร่วมปฏิบัติจริง นะครับ น่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับเพราะว่าเราได้เห็นสถานการณ์จริงๆระยะเวลา สิบห้าวันนะครับ สิบห้าวันนี้แต่ละวันพี่อัยจะเทรดประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับชั่วโมงกว่าๆเพราะฉะนั้นนะครับก็ ระยะเวลารวมแล้วก็น่าจะร่วมๆยี่สิบชั่วโมงนะครับเราก็จะได้ ประสบการณ์จากตรงนี้นะครับยี่สิบชั่วโมงนี่ไม่น้อยนะครับไม่น้อยเลยสำหรับคนที่ ตั้งใจจริงๆนะครับที่จะเรียนรู้เรื่องของเรื่องของการเทรดในภาคปฏิบัติแบบนี้ นะครับ กราฟค่อนข้างไส้เยอะนะครับน้องๆคู่คู่นี้นะครับ แล้วก็ indicator วิ่งอยู่ในกรอบ เดี๋ยวพี่อัยอาจจะสวนที่บริเวณแนวแนวต้านตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแท่งแรงขายแข็งแรง ขอขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะฮะ ในโซนนี้นะครับ มาครับพี่อัยกดเข้าออเดอร์เลยครับมา แท่งนี้เป็น The Final นะครับ มาดูว่าดีดลงไหมนะฮะ The Final เราวัดกันที่ปลายไส้กราฟที่มีไส้เยอะนะครับ เหมาะที่จะใช้เทคนิค The Final นะครับ การเข้าออเดอร์ที่บริเวณโซนของ กรอบแนวรับแนวต้านนะครับ ที่มีแรงซื้อแรงขาย นะครับ มีเปอร์เซ็นต์การชนะสูงนะครับอ่ะกดแล้วก็รอดูครับ ตรงนี้ เป็นแท่งแรงขายแข็งแรงนะครับกลืนกินลงมา พี่อัยกดเข้าออเดอร์ในแท่ง The Final นะครับ indicator วิ่งอยู่ในกรอบนะครับ ชนแนว เจ็ดสิบ ลงไหมนะฮะ อันนี้เป็นตลาดปกตินะครับ ตลาดปกติการเข้าออเดอร์ที่แนวนี้ค่อนข้างที่จะ มีความมั่นใจนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตลาด โอ ที ซี นะครับ เราก็จะวิเคราะห์อีกแบบหนึ่งนะครับ มันไม่เหมือนกัน นะครับ ตลาด โอ ที ซี มีโอกาสทะลุทะลวงสูงนะครับ ก็ลากันที่หนึ่งออเดอร์นะครับ ใครต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องของ เทคนิคก่อนนะครับ เพื่อปูพื้นฐานก่อนที่จะเข้าร่วมเทรดสดกับพี่อัย ซึ่งจะเปิดประมาณต้นเดือนที่จะถึงนี้นะครับ ก็ ทักหาพี่อัยนะครับ ลากันที่หนึ่งออเดอร์นะครับน้องครับ สวัสดีครับผม